เอ้ยนะตัวที่สองนะ
ไม่แห้วแล้ว
เฮ้ยทำไมเป็นขนาดเนี้ย
สวัสดีครับ ผมโจ้ธราโจ้วันนี้เรามาอยู่ที่ KS นะครับ ออกมาตั้งแต่ตี 4เพิ่งถึง 7 โมง วันนี้มีเป็นงานแข่งสายปลาบึกนะครับ 14 โลที่บ่อ KS นะ แมตช์ 3,000 แมตช์เล็กๆ น่ารักครับกระชับมิตร เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันดีกว่าว่า จบงานแล้วเรายังมีชื่อในอันดับบ้างไหมนะครับ รอดูเย็นนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศบ่อนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเซตของอุปกรณ์เตรียมแข่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถามเทคนิคนะว่า ใช้สูตรอะไร ชิ่งหน้าแบบไหนตะกร้อแบบไหน ฝากเชียร์ด้วยครับ
ใบอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้าเล็กกันดีกว่าฮะว่า แล้วก็โมจิน้าเล็กกับโมจิว่าบ่อนี้เคยมากี่ครั้งแล้วน้าเล็กกี่ครั้งแล้ว
บ่อนี้ก็ผมมาประมาณ5-6 ครั้งแล้ว
อืมของผมมาเป็นรอบที่สองครับผม
โมจิอะ รอบที่สอง มีสูตรสำหรับบ่อนี้ไหมครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆ
เทคนิคของที่นี่อะครับเทคนิคที่นี่ถ้าจะเอาตัวไวก็เราก็ทุ่นระยะทุ่นก็ประมาณศอกหนึ่งถึงคืบหนึ่ง
ถ้าอยากจะได้
ศอกถึงคืบเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะที่นี่กินตื้นมากใช่
กระสือเลยเหรอนะ
เพราะที่นี่จะกินตื้น
ได้ได้ได้พี่
แต่ถ้าจะเน้นไซส์เราก็ลงหน้าดินก็ได้
เข้าเฟรมได้ค่ะ
แต่ก็ต้องใช้เวลารอนิดนึงแต่ที่เนี่ยถ้าเป็นวันปกติก็จะกินจัดมากยิ่งช่วงเย็นๆช่วงบ่ายหลังบ่าย 3ไปแล้ว สามมือถึงไม้ครับ
ชิงหน้ากำลังคืบหนึ่งกำลังสวยครับผม
ถ้าหน้าดิน
ใช่คืบหนึ่งกำลังสวยติดข้างลูกอย่างเงี้ยครับกำลังสวย
อ๋อชิงข้างติดข้างลูกเลย
ใช่ติดข้างลูกกำลังคืบหนึ่งกำลังสวย
เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่าว่าตอนแรกอะตอนนี้ใช้ชิงยาว เดี๋ยวหน้าลองเปลี่ยนว่า3-4ไม้ยังไม่โดนเลยตอนนี้
เพราะตอนนี้แล้วแต่มันแล้วแต่อากาศนะครับเพราะบางทีถ้าปลาขึ้นหน้าน้ำเยอะๆก็ลายเป็นศอกหนึ่งถึงคืบหนึ่งอะครับผมแล้วก็ถ้าบางทีช่วงอากาศปิดๆอะไรหน่อยก็ถ้าปลาไม่ขึ้นเยอะก็ลงหน้าดินลงไปอะไรก็ได้นะครับ
คือถ้าหมูว่าช่วงปลาขึ้นแล้วก็เล่นทุ่นดีกว่าแต่ถ้าหมูว่าปลาเริ่มไม่ค่อยขึ้นแล้วลงหน้าดินเลย
อืม ใช่แล้วแต่การบางวันแล้วแต่บรรยากาศสถานการณ์ด้วยนะครับผม
work กว่า ทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับบ่อ KS นะครับสำหรับน้าเล็กและพี่โมจิ ติดตามดูผลงานกันตอนเย็นครับ เยี่ยม เดี๋ยวเรามาต่อกันที่นาบ๊อบ
ครับ
นะครับว่า
สวัสดีครับ
บ่อนี้มากี่ครั้งแล้วนะ
โอ้โห หลายครั้งแล้ว อย่าให้นับเลยมันหลายครั้งมากครับผมจำไม่ได้แล้วผมมากี่ครั้งแล้วก็มาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้ง พูดอย่างนี้ดีกว่า ผมชอบบ่อนี้มากเพราะว่าบรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับ
โอ้ยผม
แล้วก็เพื่อนๆเพื่อนๆร่วมบ่อที่มาดีอัธยาศัยดีผมบอกเลย
มาครั้งแรกผมว่าบ่อสะอาดมากนะ งั้น
แนะนำเพื่อนๆทุกคนเลยเนาะ
วันนี้เราขอเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับแข่งวันนี้ฮะ
เทคนิคเนี่ยจริงๆผมไม่มีอะไรมากนะผมไม่ใช่เทคนิคส่วนตัวด้วยไม่ใช่เลยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจาก เขาเรียกอะไรอ่ะความรู้รอบๆหรือความรู้จักเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้หรือสังเกตสังกาใช้คำนี้ดีกว่า
อ่า อ่า
คือบางที่เนี่ยเวลาตกแข่งเขาจะตีทุ่นกันเพื่อหาปลาไซส์หรือว่าอันนี้วันนี้เรามาเล่นปลาไซส์เราก็จะไล่ทุ่นเอาแต่ส่วนใหญ่ที่เนี่ยผมมาจะลายตื้นๆคือประมาณไม่เกินศอกหนึ่งประมาณศอกหนึ่งหรือไม่เกิน1
อืม
เมตร ประมาณนี้
อ๋อก็สมมติลายก็ใกล้เคียงกันหมดเลยเนาะ
ใช่ใช่ใกล้เคียงกันอันนี้คือพอเวลาเราตกหาปลาไซส์ส่วนใหญ่เขาจะทำแบบนี้กันเนาะอันนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ย ผมมีความรู้เยอะหรืออะไรอย่างนี้นะไม่ใช่แต่เราอาศัยแบบว่าประสบการณ์ที่เรามาตกปลาแล้วเราสังเกตสังกานั่นเอง
อ่า
ครูพักรักจำหรืออะไรประมาณนี้
อ๋อนี่แหละฮะเหตุผลที่ผมมาทำรายการก็คือเราจะมาหลอกหาสูตรนะครับเพราะเราก็ไม่เคยตกปลาแข่งเหมือนกัน
อืม อ่า คือจริงๆจะบอกว่ามันมีสูตรตายตัวไหมจริงๆ มันไม่ตายตัวหรอกเนาะผมมองแบบนี้เนาะผมมองประมาณนี้มันไม่มีอะไรตายตัวหรอกมันอยู่ที่เราบางทีเรามาตกแข่งแท้ๆเรายังไม่จริงจังเลย
จริงทุกบ่อไม่มีไหนที่ไหนตายตัวหรอก <laughs> หาเพื่อนมากกว่า
ถูกไหมหาเพื่อนมากกว่าถูกไหมครับ
อืม
ลองนึกดูว่าบางทีเราอาจจะมาหาเพื่อนมาตกเล่นๆส่วนถ้ารางวัลที่มันได้มันก็คือกำไร
ใช่
ในการมาตกปลาแค่นั้นเอง
เหมือนถ้าชนะก็เหมือนมาเที่ยวฟรี
อืม ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ก็เนี่ยมาพักผ่อนเนี่ยเดี๋ยวผมก็มาค้างแล้วผมจองรีสอร์ทไว้แล้วมา
เหมือนกันเพราะว่าวันเนี้ยผมมาแข่งพรุ่งเนี้ย
อ่า อืมแล้ว
คิวพาแฟนเที่ยว
แค่นั้นเองง่ายๆอาจจะไปไหว้พระพาแฟนไหว้พระวันนี้พอดีว่าผมมาดึกก็เลยไม่ได้พาลูกมาทุกทีจะพาลูกมาด้วย
อ่าเหมือนกัน ใช่ อืม
ประมาณนี้ครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามผลงานตอนเย็นกันดีกว่าว่าใครจะติดตารางบ้าง
ใช่ใช่ วันนี้โอ้ได้ลุ้นได้ลุ้นแน่นอน
<laughs>
ปลาไซส์เนี่ยผมบอกเลยว่าดวงด้วยส่วนหนึ่ง
อ่า
ฝีมือก็ส่วนหนึ่งนะแต่ผมว่าดวงเนี่ยมากกว่า อ่า
จริงงานแข่งที่ไหนมือใหม่ไปนี่แบบโอ้โห
อาจจะโหได้เอ้ยอาจจะเป็นนาโจ้ก็ได้ที่ได้รางวัลไป
ครั้งแรกครั้งแรกต้องลองครับ
ถ้าได้ไปเขาบอกนาโจ้บอกว่าเดี๋ยวจะยกให้นะวอปยกให้นะวอปยกให้นะวอป
เชียบติดต่อคนนี้เลยครับ <laughs> ไม่เข้าคนนี้ครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับนะบ๊อบครับ เป็นไงบ้างครับน้าแทนบอกเคสวันแรกเตรียมตัวมาไงบ้างครับ
ก็สำหรับแทนนะครับผมมาที่นี่ครั้งแรกเนาะวันนี้ได้เบอร์ 11 นะครับผมเบอร์นำโชคของแทนเหมือนกัน ก็เต็มที่ครับไม่คิดอะไรมากแต่ปากกาต้องลงทุกช่อง นี่ สำหรับบ่อ KS Fishing Park แทนมาที่นี่ครั้งแรกเนาะอิจฉาคนที่นี่เหมือนกันนะครับเพราะอะไรเพราะ แหมค่าคัน 100 บาท บรรยากาศแบบนี้ มาเช้ากลับเย็นชิลๆบรรยากาศดี อาหารมีอุปกรณ์ครบครันนะครับผมสำหรับใครที่อยู่ที่ชัยนาทนี่ผมถือว่าอิจฉามากๆปลาที่นี่ก็เยอะด้วยอยากให้แวะมากันเยอะๆนะครับผมและแทนก็มีโอกาสจะแวะมาที่นี่อีกแน่นอน เพราะว่าแค่มาแบบสัมผัสบรรยากาศตอนเช้าก็ประทับใจแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยกับทีมทาราแทนในวันนี้เดี๋ยวไปดูผลงานกัน
มาครับต่อกันที่พี่ธาราแนทเลยนะกำลังปั้นเหยื่อเลย ไปบ้างครับวันแรก
ก็ครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับบ่อสวยมากนะครับ ผมก็ ครับก็ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นหน่อยๆนะครับ ผมก็ วันนี้มีผลงานแน่นอนนะครับ ผมก็ฝากทีมทาราแทนด้วยนะครับผม
พี่ธรันนะกับอุปกรณ์คู่ใจของเขา
Jigging Master นะครับ
เฮ้ย
ปลาไม่แดกแต่เท่นะครับ
ของจริงว่ะคุณท่านคะ
ไงจ๊ะ
วันนี้ปลากินแบบไหนคะคุณท่าน
วันนี้เหรออากาศแบบนี้ น่าจะหน้าดินนะ
เยี่ยมเลยครับขอบคุณท่าน สาธุ
รอ
อโนโพส ฝั่งนี้ อโนไปหลังบ่อไหม เออ
พี่ดูดียัง พี่ดูดียัง แดกหนีด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมโชว์ฟิตใส่กูวะ
ปลาตัวแรกมูลค่า500 บาทนะครับ เหยื่อแตกสายฟู่ปั้นตีใหม่นะครับ
เอา มาแล้ว
มีมาไหมครับ
อุ้ย พี่บ๊อบมาแล้วตัวแรก
ปลาต้องเกี่ยวปากเท่านั้นนะครับปลาต้องเกี่ยวปากเท่านั้นนะครับ ปลาต้องเกี่ยวปากเท่านั้นนะครับถึงทุกตัวนะครับถึงจะ
เอ้ยแนทตัวที่สองแนทเร็วแนทเร็ว เออ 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 แนทเร็ว แนทเร็วแนทเร็ว เออ เอา นี่ พี่บ๊อบกับแนทนะคะ
ตอนนี้มีกิน2คันนะครับตรงกลางหัวบ่อหัวบ่ออีก1คันนะครับหัวบ่ออีก1คันปลายังไม่ขึ้นปลายังไม่เข้าสวิงนะครับปลายังไม่เข้าสวิงนะครับ ตอนนี้ท้ายบ่อ3คันนะครับ ท้ายบ่อ3คันหัวบ่อ1คันนะครับปลาตัวแรกมูลค่า500 บาทนะครับแล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆจากทางบ่อเป็นที่เปิดขวดนะครับ ปลาตัวที่2ฟรีขนมปัง1ถุงนะครับ ท้ายบ่อมีเพิ่มนะครับ 3-4 คันนะครับตอนนี้ ปลาต้องเกี่ยวเท่านั้นนะครับเกี่ยวปากเท่านั้นและเข้าสวิงนะครับกรรมการมองด้วย กรรมการดูด้วยครับ เกี่ยวปากเท่านั้น โอเคนะครับตัวแรกขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผม
ตัวแรกพี่บ๊อบค่ะตัวแรกพี่บ๊อบค่ะ แนทตัวสองก็ได้แนทเอาขนมปังแนท
ตัวแรกได้แล้วนะครับ ตอนนี้หัวบ่อจะขึ้นหรือเปล่าครับหัวบ่อ โอเคครับหัวบ่อขึ้นแล้วนะครับหัวบ่อเข้าสวิงยกขึ้นปากแล้วนะครับปลาเข้าปาก ตัวที่สองนะครับ โอเคนะครับผม
เย้ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองค่ะ
หัวบ่อขึ้นก่อนแล้วนะครับตัวที่สองเดี๋ยวตัวแรกกับตัวสองผมใช้
อ้าว โอเค เราตัวสาม
น้ำหนักน่าจะได้นะ
สามก็ได้แนท แนทช่างไหม
ใกล้เคียงใช้14นำตก
แนทเอาไปช่างแล้ว
ครับเป็นวิธีการ
ตัวแรกค่ะของน้าบ๊อบนะคะ
8กว่าเอ้ยหนึ่งแนทน่าลุ้น18อะ
18
ขอบคุณครับ
อันนี้น่าลุ้นอันนี้น่าลุ้น ถ้านั้น18อันนี้น่าอยู่
มาแนท
ตัวแรกนะ ก็ดีใจมากๆตัวแรกเย้รอตัวต่อไป
มาลุ้นกับน้องแนทกันนะครับผมตัวที่3นะครับไม่ทัน
แนทคะ ลุ้นไหม
รู้แน่นอน
ฮะ
ตัวนี้ 12.46 12.46หายไปประมาณ
โอ้ย ต้องเขียนไหมคะ
จดได้นะพี่จดได้โอเคครับ
โอเค
หยอดเบอร์อะไรครับแนท
12
เบอร์
นี่ครับเบอร์10ครับของแนท
10นะเบอร์10
ตัวแรกมาแล้วครับเก่งมาก ขอบคุณครับเป็นไงคะ
ใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อน
โอเค พี่โจคะ
ครับ
มาขอสูตรปั้นเหยื่อวันนี้หน่อยค่ะ
เขาบอกว่า ปั้นให้มันแตกไวๆเพราะเราใช้ทุ่น มันไม่ต้องแน่นประกบประกบ บีบให้เข้าที่หน่อยๆ
เดี๋ยววันนี้ใช้อะไรคะ
ขนมปังล้วนครับขนมปังบ่อเลย อันนี้ขนมปังบ่อ
ผสมอะไรคะเนี่ยผงอะไร
ขนมปังบ่อกับไฮเกต ได้สูตรมาแบบนี้เราต้องเทสนะครับ
โอเค
ตอนนี้ลายอยู่ประมาณ60แต่ยังไม่เอาเลย
โอเคจบแล้ว
ไม่แห้วแล้ว
อ้าวธนาแทน แทน แทน
วันนี้ไม่ได้เลยแอดมินเนี่ย
แทน พี่เขามากินแล้วนะ
พี่ กลับบ้านทางไหน
13 90
ตัวแรกของพี่โจนะคะ มาแล้วค่ะ เป็นไงคะพี่โจ
สูตรใครนะ
สูตรน้องแนทค่ะ สูตรน้องแนท
ไม่เปลี่ยนสูตรแล้ว
อ๋อ สูตรน้องปื้มเหรอ
ใช่น้องปื้มในไลฟ์อยู่ในไลฟ์ เอาว่ะได้ผลว่ะ
สุดยอดครับ
มันแปลก
ไม่
เหมือนปลาใหญ่เลยอ่ะ
ๆเกี่ยวแล้วสายเกี่ยวแล้วสายเกี่ยวไปแล้วเห็นแล้ว อยู่ที่หัวปลาตอนนี้
ฮะ เธอ
ปลาซ้ายตัวครับ
ดึงเหมือนใหญ่เลยอ่ะ หรือว่าไม่ใหญ่ แนทตักให้พี่โจ้หน่อย มาแล้ว
อุ้ย
มีลุ้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใหญ่ได้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
พี่โจ้ช่างไหม ช่างไหม ช่างหน่อยเหอะเผื่อติดตารางไป
13
ไป มีลุ้น
12 13
ไปเหอะไป
เออ
ไป ไหนๆก็ได้ละ
ลองเอากรอกน้ำดิ
3 คนค่ะสามัคคีสามัคคี
ยาวเองวะ
ไป
ไม่รวมทีมงานนะ
ฮะ
ไม่รวมทีมงานนะ3 คนแล้วไม่รวมทีมงานนะ
เดี๋ยว
เขาได้กันเยอะแยะ
มันหล่อมันเท่ว่ะนี่
อะไร
เรามาลุ้นนะคะ
13
นี่ตัวแรกของพี่โจ
12 ไม่เกินนี้หรอก
ส้มว่าเท่าไหร่
ผมว่าไม่เกิน13
เออ วางตังกันเองเหรอมาเฮ้ย
ไม่ได้
ผมไม่ใช่คนติดพนันนะครับ ไม่เชื่อมาพนันกันได้10 10 12 5อ่ะ
13 โอ้โห
ไอ้เหี้ยหายไปโลหนึ่ง
ไม่เบากว่านี้ หายพืบเลยอ่ะ
เปิดแล้วปากมันบางจัดเลย
11.25
ไม่ใกล้เลย วันของเขานะคะ โห
แอดนี่แค่34 โล นายยกเวทไม่เป็นร้อย กรรมการท้าแข่งว่ายน้ำเลย
นะครับคิดว่ากี่โลครับตัวเนี้ย
14ครับ
โอเค นี่
4.00นี่นอนรอเลยนะ รอคนเตะอย่างเดียวนะ
ต้องตกต่อนะ
ขอบคุณครับ
ใส่กระสอบ งาน
เรามาดูไซส์ปลากันค่ะตัวที่สอง เท่าไหร่คะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่เฉย
รอ ไอ้หนูนิ่งๆสิลูก
อยู่เฉย
เฉยๆลูกเฉยๆ
โอ้
ว้าวพี่โจ้เป็นไงคะปลาตัวที่สอง
ฮะ
ปลาตัวที่สองเป็นไงคะ
ตื่นเต้นครับ วันนี้ก้าวขาไหนออกจากบ้านก็ไม่รู้
ปกติตีกินตีกินแข่งทีไรล้นทุกที
อันนี้เรื่องจริง
มาเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกัน คู่รักเขาปลดปลาให้กันนะคะนี่ น่ารัก หัวไม่มา มาแล้วพลอย แนทลุ้นไหม
ผมว่าเล็กกว่า เอาก็เอา
แนทครับตัวที่สามคิดว่ากี่โลครับ
13 13.99
ลุ้น โอ้ย 13.33 ว่ะ ตัวเก่าเช้าค่ะครึ่งเช้า
ครึ่งเช้านี้
เช้า
ครึ่งเช้าครึ่งเช้า
สามตาราง
อันนี้ทีมเรา
โอ้ย
เบอร์
เบอร์10
เบอร์10นะครับ
เบอร์10คือแนทค่ะเบอร์10คือแนท
3 7
11ไปไหนคะ
ถ้าโดน14ไปนะไอ้แนทร้องไห้เลย
จริง
เลิกเล่นเลยอ่ะ
คนลบกระดานเหนื่อยเลย
ตัวที่สี่นะคะของธนาแนทค่ะ
พี่ตักอยู่ไหนอ่ะ
พี่ช้อนอ่ะ
นู่นก่อนยืนตรงนู้นก่อน
ไปมึง
เราไปม้วนหมดเลยเปล่าเราเอากลับมาเปล่า ลองดูก่อนไหม ยาน้ำหนักเมื่อกี้ได้เปล่า
ไม่ถึงตอนนี้
ไม่ถึงตัวนี้ออกเลย
ตัวที่สี่นะคะของแนทค่ะ พี่มันเข้ามาหน่อยค่ะคิดว่ากี่โล นาเล็กคิดว่ากี่โลคะ นาเล็กคิดว่า16นะทุกคน พี่บ๊อบคิดว่ากี่โลคะ
15ครับ15
15
16 4 16 4
อ่ะในไลฟ์คิดว่ากี่โล นี่
เขาเห็นเขายังหัวเราะเลยอ่ะ
พี่มินบอก16 โล
มีหนึ่งคนบอก16
ด้วยนะผมว่าอาจจะเกิน เผลอได้อยู่กันเองนี่แหละ16ชัวร์
ลุ้นนะคะลุ้นแทนคิดว่ากี่โล
16.4 ครับ
โอเคแทนบอก 16.4 นะ
จะขึ้นจะช่างแล้ว
มายังไงเกินแน่นอน
โอ้โห 17.5
17.5 ค่ะตอนนี้ 17.5 ค่ะ นี่
ลุ้นนะอีกคนดีกว่า
แต่มันเล็ก
นี่พี่บอก14นะ
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ในไลฟ์คิดว่าเท่าไหร่
ตัวนี้นะ
ตัวนี้นะ
11.3
12 1
11 5 11 3
ได้เล่น11 5ได้เล่น
11 5 11 3
เออ
11 3
มา
ไม่ถึงด้วย
เท่าไหร่คะ
10 14 11
14
เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะพี่โจ้เกิดอะไรขึ้น
ผู้
เฮ้ยมันเป็นขนาดเนี้ย
มือไปโดนไอ้ เชี่ยแล้ว
ปลายังอยู่ใช่ไหม แป๊บนึงแป๊บนึง
มีหยกเลยตอนเนี้ย อันนี้เรื่องเหี้ยเลยอ่ะ
เอา
พี่โจ๊กทีฝึกแล้วดึงได้ไหม ผ้ามีผ้าปะ มีผ้าด้วย แล้ว
อ่ะได้ไหมอันนั้นได้ไหม
โอ้โห เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวมันตึงอยู่ไง
ขอโทษครับ
ปล่อยนะ
ค่อยๆค่อยๆมันแก้ยากอย่างนี้แหละค่อยๆดึงออกมายืดหยุ่งเลย
นั่นดูโม
เข้าใจ มันไปพันกับขาลอกเอาออกมาจากขาลอกก่อน
เอานะเอาได้ไหมได้ไหม ยื้ออยู่นะ
แป๊บนึง
โอเคยื้ออยู่
ระ
วังมือนะพี่โม
รอดละ
ดึงเข้าได้ไหม
เสร็จแล้วบอกนะเสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวก็ได้ปล่อยสาย
ม้วนไปเลยเหรอ
ม้วนเก็บขึ้นมาเลยไม่ได้ลูกพี่
อ๋อ
ปล่อยไปแซมปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือต้องเอาผ้ารองเหมือนเมื่อกี้นะ
เส้นที่มันล็อกเนี่ยเหรอ
มันกระพือขึ้นมาหมด
มันกระพือขึ้นมา
ไปโดนนี่เลยไปโดน
preset
ใช่ไปโดน preset
preset เลย
ปุ๊บเลยโดนคู่เลย
ใจเย็นใจเย็น
แล้วหลุดแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
เอาถุงมือเลย ฝาถุงมือเลย
ระหว่างการแข่งนะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะ สายขาดค่ะ แต่ไม่เป็นไร เราเตรียมความพร้อมมาอยู่แล้วใช่ไหมพี่โจ นี่ กำลังขึ้นสายใหม่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะ
ผมมานั่งหาโทรศัพท์ที่ผมตะโกนหาผมมานั่งพิมพ์ หลายเครื่องเหลือเกิน
แงะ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 
เหลือเวลาที่1 นาทีสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะแข่ง ปลาตัวสุดท้ายก็คือตีพร้อมกันใครได้ก่อนก็ โอเคเลยนะครับ ได้500 บาท
ตอนนี้ 16 นาฬิกาแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังกินอยู่ผมชั่งให้นะครับ
ตอนนี้ยังอยู่มี2 คนนะคะ นี่
แล้วเดี๋ยวเราจะตีหาปลาตัวสุดท้ายพร้อมกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราปลาตัวสุดท้ายนะคะ2 ตัวสุดท้ายนะคะ ที่ขึ้นมาตอน4 โมงเย็น เท่าไหร่คะ
ปลา10 โลครับปลา10 โล
10 โล
ผอม
แต่ดู
กรรมการเนี่ยเป็นอยู่เขาเปิดว่างๆนี่เขาจะเปิดแผงปลานะ ว่างๆเขาจะเปิดแผงขายปลานะ
โอ้ตัวนี้นะนั่น พี่บอกว่าเท่าไหร่คะ ตัวสุดท้ายที่จะชั่งวันนี้
เพราะว่าอ้วนกว่าตัว
ตัวนี้ลุ้นกันครับตัวนี้ลุ้นกันนะครับ
มา
2 กับ 13 ไม่เกินสบายใจได้
13 ไม่ถึงไม่ถึง
13.35 ค่ะ เรามาดูกระดานวันนี้ค่ะ ไม่ติดนะ โอ้ อันดับ 2ค่ะ เป็นไงคะ พี่โจ้คะ
ครับ
ตอนนี้การแข่งขันได้จบไปแล้ว เราไม่ติดตารางไม่เป็นไร เรามาลุ้นปลาตัวสุดท้ายกัน
ไม่วันนี้ไม่ติดตารางแต่ว่า โหเรื่องไม่คาดฝันเยอะมากเดี๋ยวสรุปให้ฟังเดี๋ยวเราตีบ้านซ้ายก่อน
แต่น้องแนทเราติดที่2นะคะ นี่ พี่บ๊อบก็ติดนะคะ
ไหนบอกพร้อมยังครับ1 2 3ตีได้เลยครับ เหยื่อแตกสาย เหยื่อแตกสายฟู่ปั้นตีใหม่ครับเหยื่อแตกสายฟู่ปั้นตีใหม่ครับ หัวบ่อนะครับตอนนี้หัวบ่อคามือไปแล้วนะครับ ตอนนี้หัวบ่อคามือสองคันตอนนี้หัวบ่อคามือสองคันนะครับ หัวบ่อคามือสองคันนะครับทีมเดียวกันนะครับ ทีมเดียวกันกันเองครับ เอาครับหัวบ่ออีกหนึ่งคันครับตัวนี้มูลค่า500 บาทจัดไปครับปิดได้สุดปิดได้สุดอัด ป่าต้องเกี่ยวปากเท่านั้นนะครับป่าต้องเกี่ยวปากเท่านั้นและเข้าสวิงนะครับ
ปลาตัวสุดท้ายนะคะวันนี้
เกี่ยวปากและเข้าสวิงนะครับ เกี่ยวปากและเข้าสวิงเท่านั้นนะครับ
ขึ้นที่หัวบ่อ3ตัวใครจะขึ้นก่อน พี่เล็ก
ตัวใหญ่ไม่เกี่ยวนะครับ
หัวบ่อก็ได้ไปแล้วครับนุ่น
วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
เกี่ยวปากและเข้าสวิงเท่านั้น
เดี๋ยวเอาใหม่พี่ รอบหน้าเอาใหม่
หัวบ่อหัวบ่อหัวบ่อเกี่ยวปากและเข้าสวิงเกี่ยวปากและเข้าสวิงสวิงที่ไหนเกี่ยวปากและเข้าสวิงนะครับ
พี่โจ้
เกี่ยวปากและเข้าสวิง เป็นไงเอ่ย โอ้ยโอเคนะครับ หัวบ่อได้แล้วเรียบร้อยนะครับเกี่ยวปากและเข้าสวิง
จบแล้วนะครับสำหรับแมตช์แข่งที่บ่อ KS วันนี้นะกับผลงานทีมของเราก็จะมีนี่ น้องธารแนท ติดปลาไซส์นะครับ 13.92
13.94 ค่ะ
13.94 ปลาเล่น 14 โลนะครับหายไป 0.06 ก็ ติดเป็นอันดับที่ 2 แล้วก็มีธาราแทน ไม่ได้เลยผมก็ธาราโจ้ ได้แต่ ไม่ติดอันดับนะครับก็ถือว่ามาเป็นประสบการณ์มาหัดมาทดลองเนาะ ประสบการณ์ปลาแข่งว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าวันนี้ ถือว่าได้อะไรหลายๆอย่างนะแล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันวันนี้ สายฟู่เราไปเกี่ยวโดนตรงเอว ตัวเบรกหลุดสายฟู่แล้วก็นี่ฮะเปียกกัน2คนคันล่วงน้ำปลาล่าคันล่วงน้ำโอ้โหบันเทิงสุดๆวันนี้ หลายแบบหลายเหตุการณ์มากแต่ก็สนุกครับเดี๋ยว เราไปดูเขารับรางวัลกันดีกว่านะครับ ไป
ผ้าใส่พามาหรือเปล่าวันนี้
ตอนเช้าอ่ะมั่นใจแล้วกูตีพอกินแล้วเว้ยเริ่มหาระยะได้เลยเว้ยไอ้เหี้ยแข่งปุ๊บ
นี่ ดับสองนะวันนี้
ถือว่าทำได้ครับเย้ ไป บรรยากาศในการมอบรางวัลนะฮะ โฉมหน้าผู้ชนะในวันนี้ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับอันนี้อยู่กับพี่เลยฮะ
โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อนนท์นะครับผมเป็นเจ้าของบ่อตกปลา
พี่นนท์
KS Fishing Park แห่งนี้นะครับอยู่จังหวัดชัยนาทนะครับผม
โอเค ได้ครับ ผมน้องโจ้ครับพี่โอเคจะรบกวนพี่ฝาก
โอเคครับผม
เชิญชวนบ่อหน่อย
ก็ครับวันนี้มีการจัดแข่งขันปลาไซส์นะครับเราจะจัดประมาณทุกเดือนนะครับเดือนละครั้งก็คือจะโพสต์ข่าวสารที่หน้าเพจ Facebook นะครับเพจชื่อบ่อตกปลา KS Fishing Park เลยตรงตัวเลยนะครับก็ติดตามข่าวสารที่หน้าเพจได้นะครับเราจะทำการโพสต์อยู่ก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ
ได้ครับ
ก็จะมีการแข่งขันทุกเดือนครับก็สนุกสนานมีประมาณนี้ครับ
แล้วก็ ถ้าค่าบริการปกติอยู่เท่าไหร่พี่
ก็คือถ้าตกเล่นปกติค่าบริการอยู่ที่คันละ100 บาทแล้วก็ขนมปังถุงละ100 บาทแค่นั้นเองครับผมก็คือมันไม่ได้แพงมากก็ทั่วๆไปครับผม
สำหรับใครที่อยากมาผมแนะนำนะข้อแรกที่ผมเห็นเลย1บ่อสะอาดมาก2ที่นั่งเยอะซุ้มสวยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญกับข้าวโคตรอร่อย confirm ถูกด้วย
ขอบพระคุณครับผมขอบคุณครับ
ใครมาไม่เชื่อผมนะมาทดลองได้กับข้าวบ่อนี้อร่อยจริงสั่งอะไรก็อร่อย ไข่ตุ๋นอร่อยมาก
ได้ครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมขอบพระคุณครับ
ผมครับครับ แล้วก็ข้างหลังนี้เปิดด้วยไหมพี่
ก็เป็นอันนี้เป็นบ่อปลาเกตก็เปิดเหมือนกันครับก็คือคันละ100
อ๋อตกได้เหมือนกัน
บาทเหมือนกันก็เป็นพวกชิงหลิวสปิวคันละ100 บาทฟรีปลา 1.5 กิโล
โอเคถ้าสมมติว่าตกปลาใหญ่ก็มีตกปลาเล็กเราก็มี
ครับผม มีครับปลาเล็กก็มีครับผม
โอ้ยเยี่ยม
ก็คือมีบริการครบทุกอย่างอาหารการกิน สวิงกระแป๋งไม้ปลดปลา Wi-Fi เรามีให้ใช้ฟรีหมดครับผม
จริงจริงจริงใช่ไหมปลดปลา
เรามี
Wi-Fi มีนี่
ให้ใช้ฟรีทั้งหมด
เป็นบ่อที่เห็นมีที่ฉีดปลา
ก็มีอันนี้เป็นยาฉีดปลาครับก็คือยาม่วงทั่วไปฉีดแผลปลาปากปลาอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
ถือว่า work มากนะครับยังไงฝากทุกคนด้วยครับ
ได้ครับฝากบอกตัวปลาเคที่ฟ้าไว้ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บายขอบคุณครับ